คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเสี่ยงโชคจากต้นโพเสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลขเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าชุดสามตัวให้ เจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปด เก้าแปดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเสี่ยงโชคจากต้นโพให้สี่หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้สี่หนึ่งเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดถูกเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบด้วยอาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าตัวเดียวให้เลขหนึ่งคู่เงินให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าชุดสามตัวให้ ศูนย์หนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิริให้สี่หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้สี่หนึ่งเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดถูกเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิริยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบฝันเป็นจริงงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฝันเป็นจริงให้เลขเจ็ดกับเลขเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝันเป็นจริงให้เลขสี่กับเลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้เลขสี่กับเลขเจ็ดเลขสี่เข้าหลักร้อยเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฝันเป็นจริงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบมังกรไฟงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมังกรไฟให้เลขศูนย์เลขหกเลขแปด เด่นเลขหกกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหนึ่งหก สี่หก ห้าหกถ้าเลขแปดมาก็จะมีหนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้หนึ่งสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวฝ้ายโดยปุยงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฝ้ายโดยปุยให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้าเด่นเลขศูนย์กับเลขเก้าคู่เงินสิบสองชุดให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดชุดสามตัวให้ สามเก้าสอง สี่เก้าห้า หกเก้าแปดสามศูนย์แปด หกศูนย์ห้า แปดศูนย์สอง คู่เดียวให้ศูนย์สอง ชุดเดียวให้แปดศูนย์สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝ้ายไดปุยให้ สี่หนึ่ง กับ สี่เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก สี่หนึ่งเจ็ด ให้ สี่หนึ่ง กับ สี่เจ็ด สี่หนึ่ง กับ สี่เจ็ด เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฝ้ายดอยปุยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวยอดมหาลอยงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกยอดมหาลอยให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขเก้า สองตัวมาหนึ่งตัวคือเลขหนึ่งกับเลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดถ้าเลขสองมาจะมีสองสาม สองสี่ สองแปดเบิ้ลสองสองชุดสามตัวให้ สามหนึ่งแปด หกสองสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดมหาลอยให้สี่หนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ยอดมหาลอยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวเลขประชานิยมงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขประชานิยมให้สองชุดชุดแรกให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดชุดสามตัวให้ แปดศูนย์ห้า สามเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสองกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาจะมีสองศูนย์ สองสี่ สองหก สองเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้หนึ่งสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขประชานิยมยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวเลขเวทมนต์งวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เลขเวทมนต์ให้เลขหกกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดถ้าเลขสามมันก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามหก สามแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเวทมนต์ให้เจ็ดสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้เลขห้ากับเลขหกตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสาม ห้าหก ห้าแปดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสาม หกแปด หกเก้าชุดสามตัวให้หกห้าสาม ห้าหกแปด แปดหกสาม เก้าห้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้ สี่เจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ถึงออกสี่หนึ่งเจ็ดให้สี่เจ็ด สี่เจ็ดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อร้อยเอกจุ๊บงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกร้อยเอกจุ๊บให้เลขแปดกับเลขสี่ตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สามสี่ สามแปด สามเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดชุดสามตัวให้ แปดสี่สาม แปดห้าสี่ สี่ห้าสาม สี่แปดเก้า สามห้าแปด สามเก้าสี่ หกสี่แปด หกแปดสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อยเอกจุบจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวได้อาจารย์เสือน้อยงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์เสือน้อยให้เลขสี่ตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้าชุดสามตัวให้ แปดเก้าสี่ เก้าสี่ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เสือน้อยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อได้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้หกศู ย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ชุดสามตัวให้ สอง สี่ หก สี่ หก แปด สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลขห้ากับเลขสี่ตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้า สาม ห้า สี่ ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ ศูนย์ สี่ หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่าจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ชุดทอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ